เทศกาลหนึ่งค่ะที่กำลังจะใกล้เข้ามานะคะ นั่นก็คือเทศกาลกินเจค่ะ วันนี้ค่ะหน่อยก็เลยมาเลือกทำเมนูชาไทยค่ะ ชาไทยเจนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะหน่อยก็จะมาแชร์เมนูนะคะ ที่เทศกาลหนึ่งค่ะที่กำลังจะใกล้เข้ามานะคะ นั่นก็คือเทศกาลกินเจค่ะอ่านะคะ เทศกาลนี้ค่ะต้องบอกว่าเราจะต้องแบบมีเครื่องดื่มเป็นของตัวเองทุกๆปีนะคะ <laughs> เนาะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปดื่มพวกนมวัวได้นะคะ หรือว่าเราไปดื่มแบบพวก สัดส่วนที่แบบมาจากสัตว์ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือกินเจเนาะเราต้องกินแบบจากธัญพืชนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็เลยมองหาในถึงในเรื่องของเมนูด้วยนะคะ เมนูเครื่องดื่มค่ะ อย่างกับข้าวอะไรพวกนี้เราก็ทำแบบกินเจได้ถูกไหมเครื่องดื่มเราก็ต้องมีได้เช่นกันค่ะ เราต้องกินอร่อยเหมือนเครื่องดื่มปกติด้วยนะคะ วันนี้ค่ะหน่อยก็เลยมาเลือกทำเมนูชาไทยค่ะ ชาไทยเจนั่นเองนะคะ ก็ชาไทยเจนะคะ หน่อยมองว่าหลายๆร้านหรือหลายๆที่ค่ะ อาจจะใช้เป็นนมถั่วเหลืองอยู่แล้วด้วยก็ได้นะคะ ก็ไวตามิลอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะทำเป็นชาไทยเจขึ้นมา หรือว่าชาไทยขึ้นมานะคะ เจดื่มได้เนาะของเรานะคะ เพิ่มคุณประโยชน์ขึ้นมาค่ะ ก็จะทำให้แตกใหม่ขึ้นมา แล้วก็ได้รับสารอาหารแบบเต็มๆได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือเราจะชงกับตัวผงธัญพืชค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นผงธัญพืชแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ของเขาเนี่ยไม่มีนมวัวนะคะ ไม่มีน้ำมันปาล์มค่ะ ไม่มีแลคโตสนะคะ น้ำตาลค่ะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คอเลสเตอรอลค่ะ ไขมันทรานคือศูนย์แบบศูนย์หมดเลยนะคะ ก็พวกนี้นะคะก็ทำมาจากถั่วเหลืองค่ะ ข้าวโพดแห้งนะคะ ข้าวโพดผงค่ะ แล้วก็ผงกะทินะคะ ต้องบอกว่าคนที่แพ้นมวัวค่ะก็ดื่มได้ แล้วก็ feel ของเขาค่ะ ไม่ได้ธัญพืชจ๋าขนาดนั้นนะคะ เขากินปุ๊บคล้ายๆกับนมสดค่ะ กินแล้วเหมือนแบบว่าเรากินนมสดอะนมร้อนอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นผงธัญพืชรสจืดนะคะ ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็น นี่เลยชาไทยนะคะ ซึ่งชาไทยของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นผงชาไทย instant ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ ทรงเป็น base น้ำชาก็ได้ อย่างสูตรปกตินะคะ อย่างเช่น เอาไปเป็นชานมปกตินะคะ หรือว่าชาไทยปกตินั่นแหละเนาะ ชาดำเย็นนะคะ ชามะนาวค่ะ ตัวนี้ก็ชงได้หมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเจทานได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่วันนี้เราก็เปลี่ยนนะคะ adapt จากนมปกติมาเป็นไซรัปกับตัวผงธัญพืชค่ะ ใช้แทนนมนะคะ ใช้ความหวานก็คือไซรัปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไซรัปค่ะ เราก็จะใช้เป็นตัวไซรัปปกติทั่วไปนะคะ ก็คือไซรัปมิตรผลค่ะ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะอ่าไปค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะแชร์สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะดึงน้ำออกมาค่ะ ราวๆประมาณ สี่ ออนซ์นะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร อ่ะ น้ำนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะละลายผงธัญพืชก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาละลายเป็นผงไทจีนะคะ แล้วก็ไปเติมความหวานค่ะ อ่า หรือใครอยากจะทำเป็นตัวผงธัญพืชค่ะ แยกไว้อีกแก้วนะคะ เอาไว้เป็นสำหรับนม top ด้านบนก็ได้นะอ่า เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็ทำเป็นตัวนมผงธัญพืชนะคะ ทำเป็นนมค่ะ เอาไว้สำหรับ top ด้านบน แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำน้ำชาไทยกันอีกทีหนึ่งเนาะ เราหน่อยดึงน้ำมา หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ตัวผงธัญพืชนะคะ หน่อยจะตักหนึ่งช้อนพูนๆเลยค่ะ คือเราจะเอาตัวนี้มาแทนนมสดนะคะ ก็จะทำให้เข้มข้นหน่อยเนาะ เพื่อที่จะ top ด้านบนนะคะ เขาสามารถละลายได้ในน้ำร้อนและน้ำเย็น ละลายได้ทั้งสองน้ำเลยนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นมสดรสจืดของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำเป็นตัวชาไทยเย็นกันดีกว่าค่ะ ชาไทยแบบหวานปกติก็ได้นะคะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าความหวานเนี่ยค่ะ พอมันเป็นไซรัปนะคะ ก็จะมีความหวานหวานของน้ำตาลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานน้อยก็ให้ลดตัวนี้ค่ะ ใครชอบหวานมากให้เพิ่มตัวนี้นะคะ ใครชอบไม่หวานเลยก็คือนมผงธัญพืชกับชาไทยเลยนะคะ อ่ะ น้ำร้อนสี่ออนเหมือนเดิมค่ะ ผงธัญพืชเหมือนเดิมค่ะ อ่า นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราละลายผงธัญพืชก่อนนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนจะอยู่ราวๆประมาณสัก แปดกรัมถึงสิบกรัมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าความหนักค่ะ ถ้าเป็นผงธัญพืชแบบรสหวานนะคะ เขาจะมีความหนักขึ้นมาด้วยนะคะ นั่นก็คือประมาณราวๆสิบห้ากรัมได้นะคะ ยิ่งพูนยิ่งเยอะ ยิ่งพูนยิ่งแบบนั่นนะคะ อ่ะ พอเราได้แบบนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใช้ตัวผงชาไทยนะคะ ละลายเข้าไปด้วยเลยค่ะ ผงชาไทยนะคะ สูตรปกติค่ะ เราจะใช้อยู่ที่สองช้อนชานะคะ สองช้อนชาเราๆประมาณห้ากรัมค่ะ นี่ สีเหมือนชานมเย็นไหม ชานมเย็นของเรานะคะ และเราก็มาเพิ่มความหวานกันค่ะ ความหวานนะคะ จะอยู่ที่ เอ่อ พอมันเป็นไซรัปค่ะ มันจะหวานมากกว่านมผสมหรือว่านมข้นหวานนะคะ หน่อยจะใช้อยู่แค่หนึ่งออนพอนะ สูตรหวานปกตินะคะ ขอเป็นหนึ่งออนค่ะ ปึ๊บ นี่คือชานมเย็น เป็นไงพี่เล็ก น่าทานไหม
น่าทานมาก
เอ อ น่าดื่มมาก คือสีเขาแบบไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากชาไทยเย็นว่าที่เราเคยทำเลยเนาะ เออ นะคะ อันนี้สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ปึ๊บ อ่ะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว ถ้าเกิดว่าข้อนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบ creamy creamy มากกว่าเดิมนะคะ หน่อยแนะนำว่าให้ใส่ตัวนี้ค่ะไปสองช้อน มันจะมีความ creamy creamy มากกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้ค่ะ นมสดรสจืดของเรานะคะ ก็คือทำมาจากผงธัญพืชนะ เทียบเท่ากันนะคะ
ใส่เป็น
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาเหมือนชาไทยเย็นเลยค่ะ ชาไทยเย็นที่รู้สึกว่า feel อร่อยอร่อยนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนเดิมนะคะ หน่อยก็จะดึงน้ำร้อนค่ะ ออกมา ห้า ออนซ์ก่อนนะคะ อ่า น้ำร้อน ห้า ออนซ์ค่ะ และตามด้วยค่ะ ผงธัญพืชค่ะ หน่อยจะใส่ไปสองช้อนค่ะ แต่ไม่ต้องพูนมากนะคะ ละลายผงธัญพืชก่อน อืม เสร็จแล้วตามด้วยผงชาไทยค่ะ โอ้ยเขาละลายง่ายมากนะ จริงๆ ละลายง่ายมากๆนะคะ ผงชาไทยค่ะ จากปกติเราใช้แค่สองช้อน เราจะใส่ไปสามช้อนค่ะ แต่ไม่ต้องพูนนะ เอาแบบสามช้อนพอดีพอดีนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครมี skill ที่แบบมั่นคงแล้วก็สองช้อนพูนประมาณนั้นนะคะ ขอเป็นสามช้อนละกัน ขอแบบไม่พูนเลยนะคะ ก็ตักแบบพอดี นี่ค่ะ เป็นไงสี คือสีสันสดใสสวยงาม ระดับความหวานนะคะ หน่อยจะเพิ่มมาเป็นหนึ่งออนซ์ครึ่งค่ะ หรือว่า สี่สิบห้า มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ชื่อ ตามด้วยนมที่เราใส่ ที่เราทำเป็นนมสดรสจืด นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขออนุญาตปิดฝาสักนิดนึงค่ะ เพราะเราไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะ เราชอบทำหก แล้วก็หก อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชาไทยสูตรเจนะคะ ชาไทยเจค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติของเรานะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ชิมทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้ง <laughs> ชิมทุกเมนูก็อร่อยทุกเมนู อืม อันนี้ก็คือพอความระดับความหวานเอาความหวานก่อน หน่อยคิดว่าคนชอบหวานน้อยน่าจะลดลงนะคะ เพราะอันเนี้ยด้วยความที่บอกเลยค่ะ พอมันเป็นความหวานของไซรัปนะคะ มันค่อนข้างหวานแบบ เอ่อ หวานน้ำตาลอะ เพราะบางคนอาจจะไม่ได้ชอบหวานน้ำตาลเนาะ มันจะไม่เหมือนนมผสมนะคะ ถ้าเป็นนมผสมเนี่ยมันออก feel แบบ เอ่อ หวานละมุน หวานกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคนชอบแบบหวานปกติอะไรแบบเนี้ย ก็คือทานได้นะคะ อันนี้ feel แบบหวานปกติเลย แล้วก็มีกลิ่นชาไทยนะคะ มีความเข้มชาค่ะ เหมือนชาไทยปกติค่ะ แต่ว่าพอมันเป็นสูตรเจเนี่ย มันก็จะมีความ ละมุนน้อยกว่าตัวสูตรปกตินะคะ อ่า เนาะ เอ้ย อืม นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะ พอชิมแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็คือชาไทยนะคะ คือชาไทยเย็นปกติทั่วไปเลยค่ะ หน่อยก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ของคนทานเจดื่มเจนะคะ ที่อยากจะกินชาไทยหวานปกติเหมือน เหมือนคนแบบ <laughs> กินปกติทั่วไปนะคะ ก็ เข้มข้นอร่อยหวานมันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับสองสูตรนี้ค่ะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ สูตรเจนะคะ สไตล์ Oriental Coffee นะคะ ยังไงแล้วก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ แล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee นะคะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวหน่อยจะต้องขอตัวไปทำคลิปต่อไปกันต่อเลยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ